ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดหลังแนนซี่ เพโลซีเยือนไต้หวันปลุกความขัดแย้งให้เกิดขึ้น ทำให้จีนต้องออกมาตรการโต้กลับอย่างดุเดือด ไม่ว่าจะเป็นการเปิดฉากซ้อมรบหรือตัดช่องทางในการค้าขายของไต้หวัน ทำให้ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยจีนได้ใช้มาตรการลงโทษด้วยการระงับการนำเข้าส่งออกสินค้าของไต้หวันหลากหลายชนิด ล่าสุดสำนักข่าวซินหัวรายงานจากกรุงปักกิ่งประเทศจีนว่านายหม่าเสี่ยวกวงโฆษกสำนักงานกิจการไต้หวันแห่งคณะรัฐมนตรีจีน ประกาศบทลงโทษกลุ่มองค์กรที่เกี่ยวพันกับการมุ่งแสวงหาเอกราชไต้หวันต่อองค์กรต่อไปนี้ มูลนิธิประชาธิปไตยไต้หวัน และกองทุนความร่วมมือและการพัฒนาระหว่างประเทศ ดำเนินกิจกรรมแบ่งแยกดินแดนเอกราชไต้หวันบนเวทีระหว่างประเทศ และมุ่งเอาใจกลุ่มต่อต้านจีน ภายใต้หน้ากากประชาธิปไตยและความร่วมมือและการพัฒนา ทั้งนี้กลุ่มองค์กรข้างต้นยังโจมตีและใส่ร้ายป้ายสีแผ่นดินใหญ่ ใช้เงินและกลวิธีการอื่นๆเป็นสิ่งหลอกล่อใจ เพื่อขยับขยายสิ่งที่เรียกว่าสถานะระหว่างประเทศของไต้หวัน และพยายามบ่อนทำลายการสนับสนุนหลักการจีนเดียว บนเวทีระหว่างประเทศอีกด้วย รัฐบาลปักกิ่งจึงมีมติบังคับใช้มาตรการลงโทษกลุ่มมูลนิธิดังกล่าวโดยห้ามการดำเนินความร่วมมือกับองค์กร ผู้ประกอบการ หรือบุคคลบนแผ่นดินใหญ่ ขณะเดียวกันแผ่นดินใหญ่ยังจะลงโทษองค์กร ผู้ประกอบการ หรือบุคคลที่เสนอเงินทุน หรือบริการแก่กลุ่มมูลนิธิข้างต้น รวมถึงจะบังคับใช้มาตรการจำเป็นอย่างสอดคล้องกับกฎหมาย นอกจากนั้นจีนยังห้ามองค์กรผู้ประกอบการ หรือบุคคลบนแผ่นดินใหญ่ดำเนินธุรกรรมหรือความร่วมมือกับ Speed Tech Energy Highwave Technology Skyla Sky Eye จี พี เอส Technology และผู้ประกอบการอื่นๆ ที่บริจาคเงินแก่กลุ่มมูลนิธิเหล่านี้ รวมไปถึงห้ามหัวหน้าของผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องเดินทางสู่แผ่นดินใหญ่ด้วย ขณะที่นายหวังอี้มนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวย้ำว่าการเยือนไต้หวันของนางแนนซี่ เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ถือเป็นการกระทำที่อันตรายอย่างโจ่งแจ้ง ซึ่งละเมิดหลักการจีนเดียว และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่นักการเมืองของสหรัฐเป็นตัวปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีน แต่ยิ่งไปกว่านั้นเหตุการณ์ครั้งนี้บ่งชี้ชัดเจนว่ารัฐบาลวอชิงตันคือผู้ทำลายสันติภาพอย่างแท้จริง ทั้งสถานการณ์ที่ช่องแคบไต้หวันและเสถียรภาพของภูมิภาค พร้อมทั้งเน้นว่าไต้หวันคือส่วนหนึ่งของจีน